สวัสดีค่ะ จากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์นั่นเองค่ะพี่น้องจ๋า เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมมาเก็บเห็ดค่ะ ถึงป่าเห็ดแล้วพี่น้อง เดินจนเหนื่อยตีหอบคือกันแหละหญ้ามอสมันลึกโพด เดินลุยหญ้ามอสมากันเลย ตีหอบเหนื่อยแล้วเดี๋ยวมาเก็บเห็ดด้วยกันพี่น้องจ๋า สภาพป่าสวยงามเลยพี่น้องจ๋าเนี่ย แต่ปีนี้ทำไมหญ้ามอสมันจะยุบลงหรือว่าหญ้ามอสมันแก่ตัวลงเนี่ยฮะ พวกหญ้ามอสมันแก่ตัวลงแล้วที่นี่ มันก็เลยเห็ดก็เลยโผล่ขึ้นมานี่พี่น้องจ๋า ทุกปียายมาน่ะ หญ้ามอสมันสูงมากมันเขียว แต่อันนี้มันทำไมไม่ค่อยสูงล่ะ หรือมันแก่ตัวลงไม่รู้เด้ออันนี้ สันนิษฐานเอาพี่น้อง ก็ใหญ่เกิน อืม เอามาดูชัดๆหน่อยสิ ขอดูชัดๆหน่อยสิว่าจะกินได้ไหม ไม่ใช่ใหญ่ไม่ถูกทหารอีกนะ ก็ใหญ่มากพี่น้องจ๋า เขาก็ใหญ่มาก ใหญ่ถูกทหารอีกไม่น้อยเนาะเดี๋ยวกองดูก่อนเด้อ ทำไมถึงว่าไม่ถูกทหารก็ใหญ่มากมันเป็นลา น่ะเห็นไหม เอาไม่ได้จ้อย เอาไม่ได้จ้อยพี่น้องเอาได้เป็นบางต้น เอาได้เป็นบางดอกเอายายก็เรียกเห็ดว่าเป็นต้น เป็นต้นเป็นดอกก็ได้ดอกเนาะพี่น้อง ได้เป็นบางอัน อุ้ยเอา เอาวาดไว้แถวแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยงอกปีหน้าเด้อ งอกเยอะกว่าเดิมเด้อ เดี๋ยวมาเอากอนู้นไปทางนู้นก็ใช่หมดพี่น้องมีแต่เห็ด ยายฟุกจริงๆเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า เห็นไหมน่ะยายฟุกจริงๆป่านี่ไม่มาหลายปีแล้วสี่ปีห้าปีแล้ว ฟุกจริงๆเนี่ยพี่น้องนู่นน่ะ เต็มกระปุ้มกระปิ้มไปเลย โอ้ แล้วแถมไม่มีคนมาด้วยพี่น้องเขาคิดว่ามันไม่มีเหมือนยายนั่นแหละ ยายก็ยังไม่มาหยามตั้งสี่ปีห้าปีเนาะพี่น้อง เคยมาเดินแล้วเหนื่อยกับตาย เดินลุบอย่าหมดมันลุบ ลากกับตายแล้วพี่น้องเอ๋ยคนเฒ่า นู่นน่ะเต็มไปหมด มีแต่เห็ดพี่น้องจ๋า กออย่างใหญ่ นู่นก็อีกกออย่างใหญ่พี่น้องจ๋า แถมมองง่ายอีกต่างหากเพราะว่ายามอสมันเชิงจะเหลืองแล้ว หลังยายสนอย่าเหยียบเห็ด ตะกละตะกรามหลายกระโดดไปเอากอใหญ่ก่อนว่า มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเอาไปซุปไปแกง ตอนที่ห่อหมกกินก้อนห่อหมกโคราชบ้านเองใส่แป้งน่ะ ตำพริกใส่เผ็ดๆใส่กระเทียมหลายๆจักหน่อยโอ้ยหมูสามชั้นพี่น้องเอ้ย ดึงหูไม่ออกไม่อิ่มคือว่านั่นแหละพี่น้อง อืม อียังงาม เนี่ย อุ้ยนุ่น เมื่อเช้าก็ไปขายเราถังหนึ่งพี่น้อง ขายแบบไม่ต้องเลือกเขาเลือกเองสบายสบาย นะขายเป็นถัง ขายเป็นถังไม่ต้องชั่งกิโลก็โอเคคือกัน ไม่ได้ไม่ได้เยอะแต่ก็มันก็เป็นเงินน่ะถังละสิบห้ายูโรพี่น้อง ถังหนึ่งไม่ต้องเลือก สิบห้ายูโรก็ยังโอเคอยู่ด้วยเนาะ ถ้าเองไปชั่งกันถังหนึ่งมันก็นัก นักสามกิโลคือเก่า อันนี้เอ็มไม่ต้องเลือกก็ได้สิบห้ายูโรก็พอกัน ยายไม่ได้มาสี่ปีแล้วป่านี่ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ทางเนาะ คนเก็บเยอะ แต่ที่นี่คนเขาคงไม่รู้นะว่ามันงอกอยู่ทางนี้เขาก็เลยเก็บเลาะเลาะ เลาะทางแล้วก็ ไอ้ตรงที่โล่งๆ เป็นทางรถ งามไหมพี่น้องจ๋า สวยๆทั้งนั้นเลย เก็บเห็ดกับยายสนค่ะ โอ้ยอยู่ในหลืบ อยู่ในหลืบโอ้โหย โอ้ยดูพี่น้อง ดูดูเอายายก็จะงัดดู ดูเขากอเป็นถั่วงอกเลย ดูรากของเขาเถอะพี่น้อง อุ้ย จะเอาได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอ โจกเอาก่อนเด้อพี่น้องขอโจกก่อนเด้อ เขาอยู่ลึกปานไหนก็ยังจะเอาเขาอยู่เนอยายนี่อุ้ย ขาดเมิด ขาดเมิดพี่น้องจ๋า งามๆเลย อุ้ยขาเอียงยาวพี่น้องเห็นไหม มันถั่วงอกเลยเนาะ เดี๋ยวดูทางหลังอีก ถ้ามันมีมันมีเป็นเวิงเป็นดอนเด็กพี่น้อง นี่ข้างหลังมีอีกกอหนึ่ง อีกกอหนึ่ง กอเบลเลอร์เลย อันนี้คงไม่เป็นลา เอาได้พี่น้องจ๋า อันนี้เอาได้ ยามแควแล้วยายมองหาอีกคนเด้อ มา ดอนนู่น อู้ใช่พี่น้อง โอ้ยไม่ต้องไปไกลดอกวันนี้ยังกัดนั่น เอามันเลาะนี่แหละ หากินเลาะบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยวันนี้ ไม่ต้องไปไกลดอก มันน่ะเป็นดอนเลยพี่น้อง มันน่ะเป็นกระจุกกระจุกไปเลย โอ้ยเข่าท่าเราเยสน ป่านี่ยิ่งแต่ป่าใหญ่อยู่ มาทุกปีเดินจะลาดตีหอบแหกแหกเลยพี่น้องเอ๋ย ทำไมถึงว่าจะลาดตีหอบแหกแหก เหนื่อยยามอดนี่แล้ว คุณน่ะ เป็นกอกอเลยพี่น้องนู่นอีกกอหนึ่ง นู่นอีกกอหนึ่งไปเอากอนี่ก่อนเด้องันเด้อ ไปเอากอนี่ก่อนเด้อ อืม ป้าดไอ้กอใหญ่ไปล่ะ ตัดได้ไหมน่ะ <laughs> ไปเจอไม้พี่น้องก็เลยตัดไม่ขาด กิ่งไม้อยู่ใต้เห็ด ก็เลยตัดไม่เข้า หรือว่ากรรไกรขี้ทื่อน่ะ เอาเอาอีกแหละคำหนึ่งพี่น้องกรรไกรขี้ทื่อ ให้พี่น้องวันละคำสองคำเนาะกรรไกรขี้ทื่อรู้จักไหมพี่น้อง กรรไกรไม่มีคมนะ กับภาษาบ้านยายสนวันละคำอีกเลยกรรไกรขี้ทื่อ นู้นอีกพี่น้องเอ้ยมีแต่เห็ดโอ้ย เอายายสนไอ้หมาละไว้ละวันนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยจีเต็มถังแล้ว อันนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเอาหมุนจากนิดนึง อย่าเบียนหนาเด้อ อันนี้ขึ้นลา ทำไมถึงว่าขึ้นลาถ้าถ้าเอาไปเพราะว่าบางที ยายไม่ได้เอาไปเลือกเลยนะยายไปลายไว้กับระเบียงบ้านก่อนมันจะพาเขาขึ้นลา ก็เลยไม่เอาไปพี่น้องจ๋า หันมาทางนี้จักหน่อยเด้อ มีคนสั่งเราถึงจะเลือก มีคนซื้อเราถึงจะเอาไปขาย ยังไม่มีคนซื้อไม่มีคนสั่งเราก็เอาไปผึ่งไว้กับบ้านก่อนมันไม่เสียทีพี่น้อง ที่พ่อค้าแม่ค้าเขาขายอยู่ตลาดนั่นน่ะเขาไม่เสียดอก ยายสนที่บอกสูตรเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บไว้ถ้าเอาไปขายอะ เอาไปส่งเขาส่งพ่อค้าเด้อพี่น้อง เก็บไว้ผึ่งไว้มันไม่เสีย อืมพอจะเอาไปขายที ให้ยกเข่งอะ ยายสนจะใส่ไอ้ไอ้เข่งใส่ผลไม้กะ อืมกระจาดใส่ผลไม้เป็นพลาสติกที่เห็นเห็นกันในคลิปนั่นแหละ ใส่ผึ่งไว้ เวลามันถ้ามันแห้ง ถ้ามันแห้งเด้อ พอเราจะไปขายน่ะเราก็ยกกระจาดของเรานั่นแหละ ออกไปไว้นอกบ้านเพราะว่าหมอกธรรมชาติเขาจะคืนตัวทันทีพี่น้องจ๋า เขาจะคืนตัวมาสดชื่นแบบนี้เหมือนเดิมพี่น้อง ยายสนบอกน้องๆนุ่งๆลูกๆและหลานมือใหม่เด้อ นี่แหละสูตรพี่น้องยายจะบอก เอาไปผึ่งไว้ว่าเขาแห้งไม่เป็นไรพี่น้องมันจะได้ไม่เสีย เต็มถังแล้วเราพี่น้องจ๋า ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย